กราบนมัสการพ่อท่าน อุปัชฌาย์ภันเตอาวุโสเจริญธรรมญาติโยมนะ อาวุโสแกอยากพูดแต่อาตมาอยากหนี <laughs> อาตมาอยากหนี <laughs> ไม่ได้อยากพูด มันจำนนจำยอมนะยอมจำต้องนะ จริงๆชีวิตคนเรานี่มันมันน่าเห็นใจแต่ละคนนะ ฟังอาวุโสพูดกับอาตมาพูดหนังคนละม้วนเลยนะ โอ้ยเมื่อก่อนอาตมาอยู่กับโลกนี่มันก็ไปกับโลกสนุกอะว่าสนุกก็ไม่เชิงนะแค่นๆไปอะ ฟังอาวุโสเล่าเรื่องในเครือญาติในบ้านนะ สำหรับอาตมาแล้ว มันสั่งแล้วคุณต้องทำ คุณไม่ทำไม่ได้ต้องทำ เจอธรรมะก็ก่อนเจอธรรมะก็น่าจะทำอยู่แต่ไม่รู้ แต่ไม่พูดแล้วแต่เวลาพูดมันสั่ง เอออาตมาก็มาทบทวนเออ มันมันมันไม่รู้ตัวนะก่อนตอนมันทำอ่ะ แล้วยิ่งเจอธรรมะแล้วนี่มันยิ่ง มันก็เหมือนดีส่วนหนึ่งมันก็โหดส่วนหนึ่งกันนะ มันก็โหดส่วนหนึ่งอาตมาเองเคยห้ามคนเล่นการพนันในบ้านนะ เราก็นั่งนึกก็ ไอ้ที่พูดนี่โรงงานอยู่แห่งนึงตึกสี่ชั้นอยู่แห่ง เราก็ตอนหลังก็รู้มันเล่นการพนันกันที่ตึกสี่ชั้นนะคนเต็มบ้านนะ ได้ยินมาตั้งนานแล้ว ไอ้เราก็ใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนยาวโยมรู้ไหมทำไง เดี๋ยวขวดให้ตกบ้านนะ เอาไม้ใส่แขนเสื้อยาวไป ไม่เจอโยม การในใจเดี๋ยวเจอหวดแล้วเรียกตำรวจจับด้วย โชคดีที่ไม่เจอ ไอ้ที่พูดอยู่คนละที่ไงโรงงานเราอยู่ที่ตึกสี่ชั้นซื้อเด็กนอนอยู่ที่นึง แต่ใจมันก็เฉยๆตอนนั้นไปมันกะเอาจริงเลยนั่นน่ะ กะถ้าเจอกะหวดเลยเรียกตำรวจมาจับด้วย โชคดีที่ไม่เจอคนงานเล่นไพ่ แต่ก็ทำหนเดียวนะ แล้วคิดทำอีกอ่ะ มันไม่สนุกจริงนะธรรมะนี่มันคนจริงไงใช่ไหม และอาตมาก็รู้เออ ไม่รู้อาตมาสั่งทุกคน เจอพี่ก็สั่งพี่เจอน้องก็สั่งน้องเจอแม่ก็สั่งแม่ เจอแม่ยายก็สั่งแม่ยาย แม่บ้านไม่ต้องพูดถึงสั่งอยู่แล้ว คนในบ้านไม่ต้องพูดถึงสั่งอยู่แล้ว <laughs> มันไม่น่าจะรอดมาได้นะ อาตมานึกในใจเอ้นี่โชคดีนะพ่อตามตายไปก่อน ถ้าพ่อตาไม่ตายหน้าตาคงไม่รอดกลับมา <laughs> แต่มันก็ด้วยความหวังดีนะอาตมาก็ไม่ได้หวังร้ายใครนะ ไอ้หน้าโหดๆนี่โยมเชื่อไหมอาตมาไม่เคยทะเลาะใครนะ ไม่เคย ไม่เคยมีเรื่องใครด้วย แม้แต่ในบ้าน พูดแล้วออกไปนี่แม่เขาเข้าของเรา พูดไปแต่เรื่องนี้แม่เข้าของเรา อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันตอนมันคืออะไรแต่ตอนหลังรู้แล้ว โอ้เราไม่เกไง เราไม่ไปผิดศีลผิดธรรม เมื่อก่อนมันไม่รู้นะ อ๋อเรามีศีลเนี่ย มีแบบคนโลกโลกอ่ะมีคนจริงมีความจริงมีความตรงอ่ะ แล้วโลกเขาไงเราก็ไปเขาแต่เราก็ไม่ไปเอาเขาเท่าไหร่นะ ไปอยู่ โลกีนี่มันน่าหลงกันนะโยม แต่อาตมาก็ไปเขาแบบที่เมาเมา ทุกเรื่องราวที่อาตมาผ่านมาอาตมาไม่รู้จริงเลยนะ อาตมาเคยพูดกับโยมนะอะไรวันเกิดขึ้นหน้าเราไม่รู้นะ ที่ผ่านมาเราทบทวนพอได้ได้อยู่นะแต่มันมันข้างหน้าเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนี่อาตมาพูดกับโยมวันนี้พรุ่งนี้เกิดขึ้นไม่รู้นะ นี่วันนี้คุณเตรียมตัวยังไงตรงเนี้ยตรงนี้สำคัญกว่า เนี่ยเรื่องในครอบครัวเรื่องการธรรมะก็ตัวเดียวกันแหละจริงๆแล้วมัน อาตมาไม่เรื่องเดียวกันหมดเลยนะโยม ไอ้การครองเรือนกับไอ้ธรรมะมันก็ตัวเดียวกันนะ ไอ้การที่จะไปสู่ความสำเร็จในโลกี มันก็ตัวเดียวกับธรรมะนะโยม คุณพลิกมาใช้เป็นหรือเปล่าอ่ะ ความจริงความเอาจริง ความบากบั่น โลกคุณก็ต้องใช้ใช่ไหม ธรรมะคุณก็ต้องใช้นะ แต่ในทางธรรมะนี่มันตรงข้ามกับอีกมุมหนึ่งไง ไอ้ที่มันทำมันก็ได้เพราะเกลียดเราอัตตาเรามันขวางไง นี่อาตมาอยู่ถึงป่านี้นะโยม แม่ไปสักสองชิดสองจุดนี่มันน่าจะทะลุทะลวงนะ มันไม่ไปนะโยมเพราะอะไรอยู่ไหม อัตตามานะมันขวางอยู่ไง ความยึดดีมันขวางทางอยู่ มันก็มองเห็นทางอยู่นะ เนี่ยถ้าเราคลายความยึดดีบางส่วนได้เนี่ยมันไปอีกตั้งเยอะนะ แต่มันไม่ยอมไง ไอ้ที่ไปก็ยอมมีความรู้สึกข้างในไง เนี่ย แล้วฟังโยมพูดโอ้ยดูหนังใหญ่เขาแต่งงาน สะถอยทางนั้นถุนทางนั้นจะมามอมตรงนั้น <laughs> ไม่อยากจะหนีโดยสการเห็นหนังตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องจริงเป็นความรังเกียจไงใช่ไหม ไอ้ที่รังเกียจเราก็ไม่สะอาดนะ เราก็รู้ไอ้ที่รังเกียจเราไม่สะอาด เอาก็โลกเขาเป็นกับเรื่องเขามันเกี่ยวกับเราที่ไหนใช่ไหม แล้วคุณไม่เอาตัวคุณให้สะอาดอ่ะ ที่จริงไอ้ตัวก็ยังไม่สะอาดแหละถือสาไงใช่ไหม เนี่ยมันยึดดี ทีนี้ความยึดดีมันทำลายเราเหมือนกันนะโยม เราได้มันก็ดีแล้วยึดดีทำไมคนอื่น มันไม่ชัดกรรมใครกรรมมันใช่ไหม ถ้าไม่ชัดกรรมเรากรรมเขานี่มันจะไม่ถือใครผลล็อก ภาษามันก็พูดง่ายดีเหมือนกันนะ โอ้ยบนผิวโลกนี้มันร่ำรวยความทุกข์อยู่ยุ่งเขาเลยเขาทุกทุกคนแหละสุขไม่มีหรอกแต่ลึกๆมันก็ยังรู้ว่าสุขมีมั้งใช่ไหม ถ้ามันรู้จริงมันไม่ถือสาใครในบนผิวโลกเนี่ย รู้ตำรามาเนี่ยมันไม่ได้สบายจริงในโลกอะฮะ มันสบายจริงแต่มันหนีมาทำไม สะสมข้าวของเงินทองจนร่ำจนรวยจนมั่งมีจนไม่ได้เดือดร้อนใจเลยแล้ว ทุกอย่างครบไปหมดสมบูรณ์หมดในโลกไปไหนเขาชอบหมดอะ โลกมันก็จริงของเขานะโยมอย่าไม่จริงนะ ฮะ อาตมานั่งดูทางสร้างฐานะจนมั่นคงแล้วไปไหนก็ชอบหมดสังเกตดู ทั้งเครือญาติเราไปหาเพื่อนหาใครเขาชอบเราเกิดเพราะงั้นเราเห็นอยู่อ่ะ คนมีฐานะแล้วเนี่ยเขาชอบ แต่ตอนจนเขาไม่ชอบ <laughs> แล้วจะหนีความจนนะ แล้วอยู่ความจนอย่างนี้มันจะยังไงอ่ะ มันไม่ง่ายที่เราคิดนะแต่ถามว่าได้ไหมมันได้นะโยมคุณทำที่เรานั่นแหละ ลดละจริงแล้วมีของจริง แต่พอมีของจริงมันก็มีรังสีนะโยม อาตมาแน่ใจถ้าเรามีจริงมันมี ถ้าเราไม่จริงมันก็มีรังสีไม่จริงเหมือนกัน มันเป็นเรื่องจริงของเราที่เรามีอยู่นะเนี่ยโยม เนี่ยกิเลสเราอัตตาเรายังพูดกับใครก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าพอถึงรอบๆสุดท้ายเดี๋ยวคุณจะไม่อยากคบใครเลยนะโยม นี่ทุกวันอาตมาไม่อยากคบใครเลยนะโยม แม้แต่ญาติเราพี่น้องเราไม่อยากพูดถึงด้วยไม่อยากจะไปมองด้วย โอ้ยมาก่อนมันขนขวายจะเอาพี่เอาน้องเอาเพื่อนเอาฝูงเจอวัดใหม่ๆมันยินดีไง ทุกวันให้ไปมันยังไม่อยากไปเลยเนี่ย โยมเชื่อไหม ไม่อยากไป ไปทำไม <laughs> ไอ้ที่พูดมันทำมาแล้ว <laughs> มันทำมาแล้วจะรู้ชัดแล้วไปเขาก็ไม่ได้อะไรกับเราแต่มันก็ได้อยู่นะมันได้น้อยไม่มากอย่างที่เราคิดนะ มันได้ก็ได้อยู่แต่ได้ไม่มากอย่างเราคิด <coughs> เราหวังว่ามันต้องได้มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ พอสุดท้ายมันไม่ได้พอไม่ได้เสร็จแล้วมันก็เลยผลักเลย คุณก็เอากันไปเถอะเราเอาอย่างนี้ดีกว่า เออมันก็จริงนะโยมถ้าโยมสูงขึ้นสูงขึ้นจริงนี่โยมไม่ไปหาใครจริงๆนะ ไม่ไปหรอก มันจะหาแค่คนบ้ายติธรรม ในตำราเขาบอกพระจะไปไหนเขานิมนต์ ตำราเขาบอกไว้อะ ถ้าเขาไม่นิมนต์หลงเข้าไปแล้วก็อย่านั่ง ถ้ามาเข้าใจผิดเข้าไปแล้วอะในบ้านเขาแล้วเนี่ยอย่านั่งนั่งเดี๋ยวไม่นาน เออมันก็จริงนะแต่มาทบทวนจริงตำราพูดไว้พระเจ้าสอนเราไม่ถูกหมดเลยนะโยม ถ้าเป็นนักบวชนี่คือไม่นิมนต์อย่าไป ถ้าหลงเข้าไปแล้วก็อย่าไปนั่ง เพราะธรรมะนี่มันมันดีสุดนะโยม แต่มันก็โหดร้ายสุดเหมือนกันนะ อาตมามองดูนะ มันโหดร้ายอาตมานั่งมองมองทบทวนนะ บางทีเราไม่คนใจดำนะมองเฉยๆบางทีอะไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวเขาบางที ในช่วงหนึ่งบางทีที่เรามันถึงรอบๆหนึ่งอะ บางทีก็เห็นแล้วเดือดร้อนเราก็เฉยๆนะ มันก็เออก็เป็นกรรมของเขาใช่ไหม เอ้ยบางทีก็น่าสงสารเหมือนกันนะ เห็นใจเขาเหมือนกัน เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้หลายๆเรื่องเนี่ยถึงตัวเราต้องทำไงโยม มีเนี่ย เรื่องราวต่างๆที่มันคึกโครมอยู่เมื่อกี้ที่โสพูดเมื่อกี้ข้างนอกเนี่ยเขาไม่เอาศีลไง ข้างนอกเขาไม่ได้เอาศีลนะโยม เขาไม่ได้เอาศีลมาวินัยนักบวชของเขาอะ เขาจะท่องจำเอาแต่ตำราที่ท่องจำจำแล้วก็เรียนรู้พอเรียนรู้เสร็จเขาท่องได้จำได้เขาก็ให้กัน แล้วเถรสมาคมเขาสร้างตรงนี้ขึ้นมา มันพ่อท่านเคยพูดยังไงโยมรู้ไหม บอกศาสนาพุทธศาสนาพุทธเหลือแต่ชื่อนั่นเองนะ เนื้อไม่มีเหลือแล้ว มันเหลือแต่ชื่อของพุทธนั่นเอง ทีนี้เมื่อเป็นแบบนี้เสร็จแล้วมันก็ต้องเห็นใจเขาอ่ะโยม มันก็เป็นอย่างเงี้ยทางของมาเสื่อมมาสุดแล้วมันกี่ยุคแล้วก็ได้นะโยมทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้มีกี่ยุคแล้วนะโยม เนี่ยทุกวันนี้เป็นแล้ว มันไม่มีอื่นเลยนะถ้าเราไม่สร้างขึ้นมาพ่อไม่สร้างขึ้นมาหมดไปแล้วนะศาสนาพุทธเนี่ย มันเหลือแค่ชื่อไง อาตมามองก็เหลือแค่ที่พ่อสอนมาท่านเองนะที่เป็นพุทธแท้ แล้วเราจะเป็นตัวจริงที่ช่วยสังคมทุกเรื่องราวพูดไปใหญ่โตนะ แต่ถามว่าจริงไหมแต่อาตมาได้จริงอยู่นะ เนี่ยจำลองทำการเมืองมาเนี่ย ตอนนี้จำลองยังไม่อยู่ไม่มีแรงนะตอนนี้โมเขียวทำตั้มเขาทำ พ่อก็ยุให้ไปช่วยเขา แล้วก็ทำไปก็น่าจะดีเหมือนกันนะสังคมทุกวันเนี่ย ถ้ามองมุมโหดร้ายนะ แต่ถ้ามองอีกมุมเป็นน่าจะดีเหมือนกันนะมันได้ชำระล้างไงใช่ไหม มันเน่าในมานานแล้วมันเน่าในมานานแล้ว มันถึงเวลาต้องชำระล้างแล้วมั้งเมื่อก่อนชาวโศกเอาเรื่องมีเรื่องมีราวเนี่ยญาติโยมเขาไม่เอาเรื่องเรานะโยม แต่เถรสมาคมเถรสมาคมเถรสมาคมเอาเรื่องเรา ใช่ไหม เมื่อตอนพ่อมีเรื่องนี่เถรสมาคมเรื่องเรานะแต่ญาติโยมเขาไม่เอากับเรานะเขาไม่เอานะเขาช่วยเรานะ แต่ยุคนี้ ญาติโยมให้เอาเรื่องแต่เถรสมาคมเขาไม่เอาเรื่องนะ เขาช่วยกันไว้ โยมคิดดูต่อที่มันคิดยังไงฮะ เนี่ยเถรสมาคมเขาช่วยกันอยู่นะโยมมีเขาไม่ช่วยนะ เนี่ยฟังตำรวจเขาพูดเนี่ยโอ้ย ทำไปทำไปเนี่ยมันเนี่ยส่งเรื่องไปมันก็เงียบไปหมดไปถึงแล้วก็เงียบไปหมดเลยเขานั่งทับอะไรกันอยู่โยมว่าใช่ไหมเนี่ยสังคมเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นเรื่องจริงของสัจจะไงใช่ไหม มันเปื้อนด้วยกันมันก็ช่วยกันไว้ มันโสมมด้วยกันก็ช่วยกันไว้ แต่เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้มากนะโยมเราก็มีแต่นั่งมองเขา แต่สูงขึ้นมาคือก็ทำที่ตัวเราแหละทำที่กลุ่มเราแหละ มันที่พึ่งให้ตัวเราเราต้องทำที่ตัวเรานะโยม ถ้าเราได้มรรคก็ได้ผลเราเราได้พึ่ง โยมว่าคนอื่นได้พึ่งไหมถ้าเราได้แล้วอะ ฮะ โยมว่าเราได้พึ่งไหม ได้ นี่เมื่อเราได้พึ่งแล้วคุณไม่ต้องสอนใครเลยโยม เขายังได้พึ่งเลย อาตมาออกจากบ้านมาแล้วอาตมาบอกว่าไงรู้ไหมขอโทษนะลูกไม่สอนลูกไม่สอน ลูกชายทำอะไรเลยอ่ะเขาว่าไงโยมรู้ไหม ก็ทำให้ดูสอนเขาแล้วไง ลูกชายอาตมาตอบมาอย่างนี้นะ อาตมาขอโทษเขาที่ไม่สอนอะไรเขาเลย เขาบอกว่าพ่อก็ทำให้ดูแล้วไง ยิ่งยิ่งกว่าสอนเขาอีกเขาพูดอย่างนี้ ในบ้านอาตมาลูกชายไม่กินเนื้อสัตว์นะ ลูกสาวไม่กินเนื้อสัตว์นะ ในบ้านอาตมาสงบนะโยมเข้าไปอะ สงบแบบลางๆ เข้าไปในบ้านเนี่ยบ้านในบ้านอาตมาสงบเรียบร้อยนะ แต่มันเป็นลางๆตอนนี้เข้าไปสงบเงียบเออ เขาเป็นคนดีในสังคม แล้วก็นั่งทบทวนด้วย ให้เราเกิดเป็นตัวเรานี่ก็ไม่อยากให้ลูกแต่งงานนะ พูดแล้วพูดอีกตั้งแต่อายุน้อยๆจนอายุมากอ่ะ พอถึงเวลายี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดเขาไปเฉยเขาไม่ฟังเรา แต่ตอนนี้อาตมาอาจจะได้หลานนะโยม อาจจะได้หลานไม่แต่งงาน หลานอาตมาเนี่ยเขาเรียนจบมาเขาได้เกียรตินิยมด้วยนะโยม ได้เกียรตินิยมด้วย และหน้าตาก็ดีด้วยเขาบอกว่าไงรู้ไหม เขาบอกเขาจะไม่แต่งงานหรอกแน่ใจเราดีจังแฮะ แต่ยังไม่เคยคุยเขานะที่พูดเนี่ยเขาพูดมามันเข้าหูเรา เส้นทางนี้มันมรรคผลมันมีแล้วแล้วฤทธิ์แรงก็มีนะโยม ฤทธิ์แรงก็มี <coughs> คุณทำให้ถึงทำให้จริง <coughs> แล้วทุกอย่างจะพาคุณไปเองอ่ะ คุณไม่ต้องรู้วันหน้าก็ได้ <coughs> อาตมามาจากความไม่รู้ไง <coughs> ถามว่าทุกวันนี้รู้ไหมยังไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่มันก็รู้บางเรื่องเหมือนกันนะ รู้จะทำมาเอาทำยังไงความยึดดีเราออกจากใจเรา <laughs> ทำยังไงเอาความถือสาที่มันยึดดีไว้ออกจากใจเราทุกวันนี้อาตมาอยากทำตรงนี้ ไอ้ที่ทำตรงนี้อยากให้ใจเราโล่งทะลุทะลวงอีกมุมหนึ่ง ไม่ง่ายนะโยมนี่เมื่อเรารู้ดีมันยึดดีนะโยมคนเราเนี่ย <coughs> ยึดดี แต่ยึดดีไปสั่งเขามันผิดไงใช่ไหม มันผิด ที่ศาสนาพูดถึงว่าเออ อาตมาออกจากชาวโศกออกจากมาพ่อไม่เคยสั่งให้ทำอะไรนะ ไม่เคยสั่ง บางทีพ่อคงสั่งแต่เราไม่รู้ <laughs> บางทีพ่อคงสั่งให้เราทำแต่เราคงไม่รู้ จนมีวันบอกท่านขอไปอยู่บ้านลาด ประชาบอกพ่อท่านสั่งท่านตั้งนานแล้ว ไม่รู้จริงๆนะโยมเขาไม่ได้บอกท่านเราไม่ได้บอกตรงๆไงใช่ไหมเขาบอกเป็นในๆอย่างเงี้ยนี่ศาสนาพุทธคุณต้องสำเนียกตัวเองนะโยม แต่เป้าหมายแรกศีลคุณต้องอย่าผิดก่อน ศีลห้าอย่าผิดศีลแปดอย่าผิด <coughs> แล้วกฎระเบียบที่ชาวโศกตั้งไว้คุณอย่าละเมิด อาตมาเนี่ยไม่ได้ดิบได้ดีเพราะเกรงใจคนนะอาตมาว่าที่อาตมารอดมาได้เพราะเกรงใจคน อยู่กับโลกอาตมาเกรงใจนะคนโยม นี่ถ้าเขาไม่ต้องการอะไรอาตมาไม่ไปนั้นแม้แต่โลกี แล้วยิ่งธรรมะนี่เหมือนกันนะถ้าเขาไม่อยากได้อาตมาถ้ารู้นะ อาตมาไม่ไปทำอะ จริงๆนะหน้าโหดๆอย่างเงี้ย ไอ้ที่ไปทำบางเรื่องไปล้ำเส้นเขานี่เพราะเราไม่รู้เองอะ แต่ถ้ารู้จนแจ้งไม่ทำ ไม่ทำหรอก เหมือนกัน อาตมานั่งอยู่ขายเพชรขายพลอยรู้เขาไม่ชอบอาตมาไม่เชียร์เลย คุณอยากได้ถึงพูดให้คุณซื้อ ถ้าดูท่าทางคุณไม่อยากได้อาตมาก็เงียบแล้ว อาตมาก็เฉยๆ แต่ธรรมะมันคงยิ่งกว่านั้นนะโยม มันคงต้องยิ่งกว่านั้นนะ นี่การที่แววไวจะต้องสำเนียกมันต้องรู้ตรงอีกรอบเหมือนกันนะโยม ถ้าเขาไม่ศรัทธาเราไม่ชอบแล้วจบดีกว่า จบดีกว่า แต่บางครั้งเราก็ต้องทำใจเงียบๆเฉยๆนะโยม ทั้งที่ใจเราไม่อยากทำบางทีเราก็ต้องทำเหมือนกันนะธรรมะเนี่ย ต้องทำเหมือนกันเพราะว่ารู้ว่ามันดีก็ต้องทำไง ฉะนั้นสุดท้ายปลายทางชีวิตคนเรานี่บางทีเราไม่ได้อยากทำเราก็ต้องทำนะ ถ้ารู้ว่าดีว่าถูกคุณก็ต้องทำโยม คุณอาจจะไม่ได้อยากทำหรอกคุณต้องฝืนใจทำนะ อย่างถือศีลห้าอย่างเงี้ยคุณได้แล้วใช่ไหม ศีลแปดคุณอาจจะไม่ถือคุณต้องฝืนถือนะ คุณต้องฝืนถือ ถ้าไม่ได้ศีลคุณจบนะศาสนาพุทธเนี่ยเพราะรากเหง้าของศาสนาพุทธมันคือศีลห้าศีลแปดศีลสิบ แต่นักบวชก็ต้องมีวินัยใช่ไหม ทีนี้คุณต้องรักษาตรงนี้ให้ได้ นี่รากเหง้าของพุทธมันหายไปคือไม่เอาศีลไม่เอาวินัยเอง เนี่ยที่มันเน่าในเฟะในทุกวันนี้เขาไม่เอาศีลไม่เอาวินัย เนี่ยเถรสมาคมตรงเป๊ะอย่างเงี้ย ที่จริงมันไม่ได้เป็นมาตอนนี้มันเป็นมานานแล้ว ก็จะมาไปเผาศพเข้ามาออกมามืดๆเห็นผู้หญิงอยู่ในห้องพระอย่างเงี้ย ก็เดินผ่านมาเราก็ไม่ได้อยากดูเราเดินผ่านมาเห็นผู้หญิงอยู่ในห้องพระมืดๆอ่ะ เพื่อนบอกเอ้ยอย่าพูดอย่าพูดนี่นี่ประเพณีคนไทย เพื่อนมาเดินมาข้างหลังไง แล้วบอกเอ้ยผู้หญิงห้องพระ ไอ้เพื่อนเดินบอกเอ้ยอย่าพูดอย่าพูด นี่คือนิสัยของคนไทยนะ แต่ตอนนี้คุณรู้คุณเงียบไม่ได้คุณต้องพูดนะโยมบางเรื่องบางราวเนี่ย บางครั้งแต่คุณต้องใช้กล้าบางส่วนเนี่ยแต่คุณต้องดูท่าทางด้วยนะโยมแต่พ่อเคยพูดอย่างนี้ สัจจะเนี่ยถ้ามันเป็นความจริงนะโยม คุณเข้าไปมุมไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณมีเพื่อนไปสามคนสมมตินะ คุณมีเพื่อนไปสามคน สามคนเขารู้เรื่องกับเราแน่นอน เข้าในตรงนั้นสักสามสิบคนเนี่ย ถ้าคุณพูดความจริงออกไปเนี่ย สามคนเป็นเพื่อนเราอยู่แล้วใช่ไหมไอ้ยี่สิบคนตรงนั้นอ่ะเราพูดความจริงออกไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เพื่อนมาอีกสักคนสองคน เรามีสามคนแล้วใช่ไหมได้เพื่อนนี้อีกสองคน และไอ้คนรู้มันก็มีอีกในนั้นในยี่สิบคนน่ะ คุณว่ารอดไหม พ่อบอกว่าตามว่ารอดอ่ะ มันจะช่วยไงใช่ไหมสามคนนี่มันเข้าไปมันช่วยอยู่แล้วไม่ได้ความจริงแล้วอีกสองคนมันได้ห้าคนแล้ว ได้ห้าคนแล้วไอ้ตรงนั้นมันมียี่สิบคนอย่างเงี้ย ไม่มีแรงทำไมเราหรอกนี่สัจจะเป็นความจริงตรงนี้อาตมาก็รู้มาแค่นี้นี่ความจริงบางครั้งคุณมีโอกาสพูดคุณต้องพูดนะ คุณพูด ไม่ได้อยากพูดแต่คุณต้องพูดถ้ามีโอกาสพูด อาตมาบางครั้งเอ๊ะ บอกโยมตรงอาตมาอยากหนีมากกว่าอยากพูด แต่ตอนต้องเขียนตัวพูดไงจะได้ฝึกเขาไว้บ้าง ความจริงเท่านั้นนะโยมที่มันจะคงทนต่อการถาวร แล้วมรรคผลที่เราได้มันจะคงทนการถาวร แล้วมรรคผลเนี่ยมันจะเปลี่ยนจิตวิญญาณเรา คุณว่าใจเปลี่ยนได้ไหม ใจเปลี่ยนได้ ทำไมเมื่อก่อนมันอยากรวยตอนนี้มันหายไปแล้วอยากรวยทำไม ฮะ เมื่อก่อนมันกลัวๆบางอย่างมันก็หายไปแล้วนะความกลัว แต่บางอย่างมันยังกลัวอยู่นะไม่ใช่ไม่หายหมดทีนี้ความจริงของสัจจะนี้มันจริงนะโยมยังไงคุณเอาธรรมะให้เข้าไปในจิตวิญญาณ พอธรรมะเข้าไปในจิตวิญญาณนี่มันจะมันจะดีอะโยม มันจะชุ่มชื่นนะโยมถ้าเราเห็นใจเราเนี่ยใจเออ เออมันสงบเย็นดีในบางเรื่องบางราวเนี่ยเออมันเข้าท่าดีฮะ พอความมาเข้าไปใจมันสงบจากเกียรติลงมาใจมันสงบดีเออเย็นดีแล้วมันก็แช่มชื่นหัวใจดีนะโยม ถ้าโยมได้มรรคได้ผลอาตมาแน่ใจจะเป็นอย่างเงี้ย หลายเรื่องหลายราวนี่โยม บางทีเราก็ไม่ได้อยากให้เป็นไปแต่มันเป็นไปก็ต้องนั่งดูเฉยๆเหมือนกันนะบางครั้ง แต่ถ้าเราขวางได้ควรขวางไว้เนี่ยบ้านเมืองจะไปลงเหวใช่ไหม เนี่ยมันจะตั้งบ่อนคาสิโนเงี้ย จะไปสร้างคอมเพล็กซ์เครื่องเงี้ย ก็ต้องมีโอกาสไปพูดนะใช่ไหมเราก็เชียร์ไปเนี่ยเราไม่มีแรงไปทำเราก็ส่งอาหาร กองทัพธรรมเนี่ยอาตมามันถูกเลยนะ พ่อเราทำร่องไว้แล้วไงเราก็ทำไปตามนี้แหละ แล้วมิตรดีสายดีในกลุ่มเราอีกเราก็ต้องอนุรักษ์นะโยม อะไรดีก็ต้องส่งเสริมนะในกลุ่มเราเนี่ยอาจจะแรงน้อยอายุยาวแล้ว แต่ต้องสร้างความยินดีอย่างที่โอโสพูดไว้ที่จริงโอโสก็พูดไปครบเลยนะ พูดไปครบแล้วแต่เราต้องมาทำไงโยมสร้างความยินดี สร้างความยินดีจิตใจเรามันไม่ได้อยากทำก็ต้องทำนะโยมแต่ก็ประมาณร่างกายด้วยนะโยม จะทำแค่ไหนจะพอเป็นพอไปถ้ามันเกินไปแล้วก็ช่างมันบ้างใช่ไหม อาตมาแน่ใจเลยนะมันคงจะไปได้อีกระยะหนึ่งอ่ะแล้วมันจะรุ่งเรืองได้ด้วย ก็รอไปโยมไม่มีโอกาสดีบางทีก็ทำให้เต็มที่แต่เราก็ต้องรอรอคอยไงใช่ไหมรอความสุขงอม ของแต่ละคนแต่ละเรื่องแม้แต่ตัวเราก็ต้องให้โอกาสนะโยม มันจะผิดบ้างมันจะไม่ถูกบ้างเราก็แก้ถ้าผิดเราก็แก้ถ้ารู้เมื่อไหร่นะ ไม่ถูกเราก็แก้ ถ้าไม่ใช่มันก็เปลี่ยน ถ้าไม่ใช่เราก็เดินต่ออนุรักษ์เข้าไว้ ไม่อย่างรู้แล้วมันผิดแล้วก็แก้เลย ยอมหน้าแตกบ้างก็ไม่เป็นไรใช่ไหมมันก็ไม่ทำง่ายนะต้องหัดทำเหมือนกันนะโยมหัดง้อมันก็ได้เสียหายอะไร หัดขอโทษคนบ้างก็ไม่ยากอะไร ใช่ไหม จริงขอบคุณขอโทษเอาว่าชาวโศกมันขาดไปหน่อยนะ มันต้องหัดขอบคุณบ้างหัดขอโทษบ้างมันถึงยุคนี้ อาตมาคุณต้องทำนะชาวโศกเราอ่ะ อาตมามันคลายไม่ได้ระดับมึงแล้ว แต่ทุกวันนี้ให้กำลังใจคุณต้องฝึกด้วยนะ จะพูดยังไงให้เขามีกำลังใจ จะพูดยังไงขอโทษเขาบ้างขอบคุณเขาบ้างให้เขามีกำลังใจเดินต่อ ถ้าเราจะไปยุคถึงขัดเขาขัดเขาไปมากอย่างเขาคงไม่ไหวกับเราเหมือนกันนะโยม บางทีอาตมากระแสนกล้ำกลืนกันเห็นคนมานั่งรออาหารเนี่ยอาตมาไม่ได้อยากให้นะมันกินเหล้า แต่อาตมาก็ต้องแหมบางทีก็อดใจน่าเห็นใจไปบอกเขาให้เขาได้ไปไปแต่ใจก็ไม่อยากให้นะนะก็รู้เห็นไม่กินเหล้าอยู่อะ แล้วมันก็นั่งรอเงี้ย ใจบางทีมันก็น่าเห็นใจนะ มันเนี่ยโลกเป็นอย่างนี้นะทุกวันเนี่ย แล้วมันอยู่กับเราไงใช่ไหม บางครั้งก็ต้อง ไม่รู้อาตมาก็ บางทีก็จำนนจำยอมกันนะ บางอย่างเราก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกันมันคืออะไร ตรงนี้สำคัญ ไม่รู้เรื่องอื่นไม่เท่าไรก็รู้กิเลสเราให้ชัดก่อนก็ได้ รู้กิเลสเราให้ชัดรู้อัตตาเราให้ชัด มันยังค้างอยู่เท่าไหร่ในใจเราตรงเนี้ยตรงเนี้ย มันมีอื่นไม่มีก็เอาศีลห้าแหละศีลแปดก่อนไม่ผิดไหม อย่าให้ผิดตรงนี้ พอไม่ผิดตรงนี้ศีลจะทำให้เราเนี่ยมองใจเราเองเป็น มันจะเห็นใจเราเป็นมันศีลเขาว่าไว้ยังไงเราก็ว่าไปตามนั้นก่อนหยาบๆ แต่พอได้ศีลแล้วเดี๋ยวคุณจะได้ความรู้สึกดีให้กับตัวเองแล้วก็ใจมันจะเห็นใจเรา เนี่ยอย่างเข้าพรรษาเนี่ยคุณตั้งตบะอะไรคุณพยายามทำนะ ถ้าคุณไม่ตั้งตบะคุณจะไม่รู้คุณติดอะไรนะเนี่ย เนี่ยเข้าพรรษาไม่ได้นี่จะปฏิโมกข์แล้วใช่ไหม ลองดูสิคุณตั้งตบะอะไรเข้าไว้ ถ้าคุณตั้งตบะไว้เดี๋ยวกิเลสมันจะดิ้นไงถ้ามันติด ต้องตั้งใจทำจริงๆนะอย่าทำเล่นๆหลอดๆเลยแหละหรือตั้งแล้วลืมกันไปหมดแล้ว อย่าลืมโยม เพื่อให้เราดีขึ้นเราสะอาดขึ้นไงใช่ไหมเนี่ยเข้าพรรษาทีก็ตั้งตบะทีนึงเนี่ยถูกแล้ว แล้วเราก็เรื่องแล้วก็ดูใจเราเนี่ยที่จริงไม่ตอนเข้าพรรษาต้องทุกระยะทางนะธรรมะเนี่ย มันไม่ใช่แค่สามเดือนมันต้องทั้งสิบสองเดือนแล้วธรรมะเราที่ทำกันอยู่เนี่ย อาตมาก็คิดอะไรไม่ค่อยเป็นเยอะไง จะคุยกับคนเชียร์ให้อยู่วัดให้ได้ก่อน ไอ้เรื่องอื่นเรื่องรอง ถ้าอยู่วัดได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะค่อยเป็นไปอาตมาแน่ใจว่าเส้นทางนี้มาหล่อหลอมจิตวิญญาณคนให้มาเข้าสมาธิได้ หมู่กลุ่มเราที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าสมาธิได้แล้วเราก็รักดีใช่ไหมเราชาวโศกรักดีทุกคน นึกออกจากหมู่ไปไม่มีมิตรดีนะโยมกลุ่มเราเท่านั้นที่มีมิตรดีอาจจะถูกใจไม่ถูกใจบ้างไม่สมบูรณ์บ้างเราก็ต้องทำใจรับไปแหละโยมมันมีใครสมบูรณ์หมดหรอกใช่ไหมเราก็มาฝึกปลือไงเราก็มาฝึกใช่ไหม <coughs> ทุกคนมาที่นี่มาฝึกใช่ไหมเราก็ทำตัวเราแหละก่อน แล้วก็ทนให้ได้อยู่ให้ได้ <coughs> และอายุขนาดนี้แล้ว อาตมานั่งมองๆแล้วมันจะอยู่สักกี่ปี ฮะ ห้าหกเจ็ดสิบอ้าวคุณอยู่สักกี่ปีนะฮะ แล้วคุณจะมาอะไรกันนักหนา ฮะ แล้วมองไปหาคนใหม่มาก็ไม่เห็นมีใครมากับเรา <laughs> เมื่อก่อนจะมาอยากได้คนมาในวัดเยอะๆนะแต่ตอนนี้มันเฉยๆแล้วเพราะมันรับความจริงมากขึ้นไง นี่ทำที่ตัวเราอะไรโยม ให้ได้มรรคได้ผลก่อน ไอ้ตัวได้มรรคได้ผลไม่ได้ติดตัวเรา ติดจิตวิญญาณเรา ถ้าเราได้แล้วเราจะเบาขึ้น แล้วเราได้ตัวนี้เป็นทรัพย์ของเรา ไอ้ข้าวของเงินทองก็ช่วงสั้นๆนะโยมไม่ได้ยาวเยอะเลยเลย ฮะ บอกตัวนี้ให้ชัด ในเมื่อชัดเสร็จแล้วคุณก็สร้างกุศลให้ตัวเองหัดเสียสละหัดให้บ้าง การให้มันเป็นที่รักนะโยม การเสียสละการให้เป็นที่รัก เราก็ฝึกตรงนี้แหละมีน้อยเราก็ให้น้อย ไม่มีเราก็ไม่ต้องให้ให้แรงงานไงให้ความรู้สึกดีๆไง ให้ความเข้าใจไงให้ความเห็นอกเห็นใจไงถ้ามาสูงสุดตรงนี้ก็ตรงนี้มาตรงนี้ให้มากขึ้นโยม เมื่อได้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะอยู่กันอบอุ่นในในในกลุ่มของเรา ในกลุ่มของเรานี่มันไม่มีเยอะนะโยมมันไม่มีเยอะหรอก อาจจะมาไปไพศาลเที่ยวนี้คงไปครั้งสุดท้ายแล้วมั้งมันตั้งใจมานานแล้ว มันไปแล้วมันไม่มีแรงไปเหนื่อยไง เที่ยวนี้มีโอกาสไปก็เลยไปอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ไปเพราะมันเหนื่อย มันเป็นเรื่องจริงของร่างกายนะโยม ดูท่าทางไม่แข็งแรงแข็งแรงนะ แต่พอวัยเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดอัพนี่มันมันไม่เป็นอย่างเราคิดหรอกโยม ฉะนั้นเราก็ต้องทำทำศีลเราให้บริสุทธิ์ ทำใจเราให้ดีแล้วก็มันมันไม่เข้าใจแล้วก็พยายามเรียนรู้ตัวเราอะอ่านใจเราก่อน คนอื่นเป็นเรื่องรองโยม แล้วก็ฝืนไปทนไปบางส่วนไอ้ที่ได้แล้วมันก็ได้แล้วมันก็ดีแล้วไงใช่ไหม มองมองอะไรที่เราได้แล้วก็ได้มันก็ได้โยมมันได้มีกำลังใจ มรรคผลที่เราได้จิตวิญญาณเราอะเอ้าไอ้นี้เราก็ได้มันตั้งเยอะแล้วไง เนี่ยพ่อเทศมาเราก็เทียบกับใจเราแหละ เอออันนี้ก็ได้มาตั้งเยอะแล้วไงอันนี้ไม่ได้เราก็รู้ไม่ได้ไง เนี่ยเทียบตรงนี้โยม แล้วมันจะมีกำลังใจเดินต่อ มันได้มาขนาดนี้มันยังสบายขนาดนี้โยมถ้ามาได้มากกว่านี้มันจะดีกว่านี้นะ มันจะไม่สบายแบบโลกีเขานะโยมมันจะสบายแบบเชื่อมชื่นหัวใจในใจเรา อ่ะให้ทุกคนได้มรรคได้ผลนะโยมนะอาสาธุนะ